สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้วันนี้เราจะมาทำไข่ลูกเขยกันนะคะ ไปเริ่มกันเลย
ก่อนอื่นเราต้มไข่กันก่อนค่ะ ถ้าอยากได้แบบตานีก็ต้มสัก เจ็ดถึงแปด นาทีนะคะ พอต้มไข่เสร็จแล้วก็ปอกไข่เตรียมเลยค่ะ พักไข่ไว้ก่อนนะคะ เรามาเคี่ยวน้ำกันค่ะ โดยใช้น้ำตาลปี๊บสองทัพพี น้ำเปล่าหนึ่งทัพพีนะคะ เคี่ยวละลายน้ำตาลปี๊บให้ละลายดีค่ะ จากนั้นแล้วเราก็ปรุงน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกประมาณสองทัพพีครึ่งค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาสามทัพพี ใส่ดอกเกลืออีก อ่า ครึ่งช้อนชาค่ะ คนผสมให้ละลายเข้ากันดีแล้วก็ชิมรสได้เลยนะคะ ปรุงรสเอาที่เราพอชอบเลยค่ะ เราสามารถปรุงตามรสที่เราชอบได้เลยนะคะ รสชาติ น้ำซอสของไข่ลูกเขยก็จะประมาณออกหวานมีเปรี้ยว น้ำมะขามเปียก แล้วก็มีเค็มตัดรสค่ะ ได้รสชาติเป็นที่พอใจแล้ว เราก็คอยเคี่ยว คนให้เดือด จนน้ำซอสของเราเนี่ยเหนียวข้น กำลังดีนะคะ ให้พอหนืดๆค่ะ อย่าให้ อย่าให้เหนียวมากนะคะ แล้วต้องคอยคนอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่ามันอาจจะเดือดได้ง่ายๆ ล้นหม้อได้นะคะ ค่ะ เอาแค่พอหนืดๆ เพราะว่าเย็นตัวลงแล้วเนี่ย น้ำซอสเราจะข้นขึ้นอีกนะคะ สัดส่วนที่เราทำซอสมีลงไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สามารถลองใส่ตามที่เราลงไว้ก่อนแล้วเราก็ชิมเพิ่มมันจะง่ายขึ้นค่ะ เคี่ยวซอสเหนียวเป็นที่พอใจแล้ว ปรุงรสได้ที่แล้ว เราก็พักซอสไว้ก่อนนะคะ ให้คลายร้อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำหอมเจียวกันต่อนะคะ ปอกหอมแดง ซอยหอมแดงให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็เจียวให้กรอบเหลืองดีนะคะ ได้หอมเจียวเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เติมน้ำมันเพิ่มลงไป นำไข่ที่เราต้มมาทอดเลยค่ะ ทอดให้ผิวของไข่ต้มเหลืองสวยดีนะคะ ค่ะ ให้พอตึงๆก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิด เหลืองเกินไปเนี่ยมันอาจจะเหนียวค่ะ ก็คือแม่ครัวก็บอกว่าทอดแค่พอเหลืองๆ เดี๋ยวมันจะเหนียวมากเกินไปค่ะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ค่ะ เราก็ทอดไข่ที่เราต้มไว้ค่ะ ทอดให้ครบเลยนะคะ ทอดไข่ครบแล้ว เราก็ทอดพริกกันต่อเลยค่ะ ทอดพริกต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ใส่พริกทีแรกอาจจะต้องยังไม่จุดไฟก็ได้ค่ะ ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ เพราะพริกมันจะไหม้ง่ายค่ะ ทอดพอกรอบดีนะคะ เราก็เอาขึ้นเลยค่ะ เตรียมเครื่องครบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็มาจัดจานได้เลยค่ะ นำน้ำซอสของเราราดลงไปในไข่ที่ทอดไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็โรยหอมเจียวค่ะ โรยหอมเจียวเยอะๆเลยนะคะ หอมมากค่ะ ยังไงก่อนจบคลิปนี้ ถ้า ถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แม่ครัวช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆมานำเสนออยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ตบท้ายโรยพริกทอด กัดแก้มตอนกินหอมอร่อยมากเลยค่ะ เพิ่มรสชาติเผ็ดเวลากินได้เยี่ยมเลยค่ะ
ทำไมไม่โรยในนี้เลยอ่ะ มันจะแซ่บเกินใช่ไหม พริกหล่น เอาก่อนมันจะเผ็ดเกิน ไข่ลูกเขยมันก็จะเผ็ดเกิน
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ